วันนี้ผมมีปัญหานะฮะไฟเบรกไม่ติดผมก็ได้เช็คฟิวส์เช็คอะไรดูแล้วฟิวส์ไม่ขาดก็เดี๋ยวอาจจะถอดหลอดแล้วก็ไปซื้อหลอดมาเปลี่ยนใหม่การถอดไฟท้ายของรุ่นนี้นะครับจะมีน็อตอยู่สองตัวด้วยกันนะฮะก็มีตรงนี้กับตรงนี้นะฮะก็ถอดออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมใช้เป็นบล็อกเบอร์สิบ เมื่อขันน็อตเสร็จนะฮะก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ อาจจะขยับขยับมันนิดนึงนะฮะเพื่อ ให้มันออกนะฮะ โอเคออกแล้วครับโยกโยกหน่อยนะครับเมื่อหลุดแล้วนะครับให้ทำการถอดสายไฟตรงนี้ออกนะฮะเราจะได้ถอดตรงนี้ออกมาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ กดลงนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ตัวไฟเบรกเองนะครับจะอยู่ช่องบนสุดนี้นะครับตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็นไฟเบรกด้วยแล้วก็เป็นไฟท้ายด้วยเวลาเราถอดนะครับให้เราบิดลงนะฮะ กดลงนะครับมันก็จะออกมานะฮะอย่างนี้จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับเราก็หมุนออกนะฮะ ดูด้วยตาก็เหมือนจะไม่ขาดแต่ทำไมเหยียบเบรกแล้วมันไม่ติดเดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยนลองดูดีกว่าเผื่อจะติดนะครับอันนี้ก็ได้ไปซื้อหลอดใหม่มาแล้วนะครับพอเราเห็นหลอดใหม่กับหลอดเก่านะเทียบกันสิ่งที่แตกต่างก็คือรู้สึกว่ามันมีรอยเหมือนมันไหม้นะฮะเห็นไหมดำๆเนี่ยแล้วก็ตรงฐานมันนะครับมันจะมีแบบเหมือนมันไหม้นะครับส่วนตัวใหม่นี้ที่ผมได้มานะมันขนาดไม่เท่าเดิมนะครับของเดิมมันจะเป็น ยี่สิบเอ็ดทับห้า วัตต์นะครับส่วนใหม่นี้จะเป็น ยี่สิบสามทับแปด วัตต์ก็น่าจะสว่างขึ้น อี สอง น่าจะเป็นชื่อของขั้วนะฮะนะครับตรงนี้เราลองเปลี่ยนดูนะฮะว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าใส่ลงมาให้มันตรงล็อกดันลงไปหน่อยนะฮะเหมือนจะมีสปริงอยู่นะฮะกดลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนนะครับโอเคเข้าล็อกแล้วนะฮะก็ใส่ลงไปครับ แล้วเราก็บิดหมุนขึ้นนะครับดังแก๊กใช้ได้แล้วครับเวลาใส่คืนนะฮะเราก็ใส่สายตัวนี้เข้าไปกับตัวแจ็คอยู่ข้างล่างนี้นะครับใส่เข้าแล้วนะครับเราก็ดันเข้าไป โอเคเข้าล็อกเรียบร้อยนะฮะต่อมาเราก็จะมาขันน็อต ขันเข้าให้ตึงมือก็พอนะฮะไม่ต้องแน่นมากนะครับแน่นแล้วครับเดี๋ยวผมไปเหยียบเบรกลองดูนะฮะว่าไฟจะติดหรือเปล่าตอนนี้ไฟเบรกก็ได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้วิธีการเปลี่ยนไฟเบรกนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะจะเป็นไฟเบรกไฟท้ายไฟตัดหมอกหรือเป็นไฟเลี้ยวก็สามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ